สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา OVERHEAT Studio กันอีกแล้ว เมื่อ part ที่แล้วเราได้พูดถึงรถที่เคยเอามาทำเป็นแท็กซี่ในบ้านเรา ซึ่งแต่ละคันต้องบอกเลยว่าเป็นตำนานจริงๆ ซึ่งในวันนี้ OVERHEAT จะมาเล่าเรื่องรถที่กลายเป็นแท็กซี่ใน part ที่ 2 กันต่อ จะมีรถยี่ห้ออะไร รุ่นไหนกันบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ 6. Mitsubishi Lancer Champ โฉมนี้อยู่ในเจเนอเรชันที่ 4 ผลิตระหว่างปี พ.ศ. 2528 ถึง 2539 ผลิตโดย Mitsubishi Motor เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อแข่งขันกับ Honda Civic Toyota Corolla และ Nissan Sunny คือเป็นรถรุ่นที่สามารถนำไปใช้ได้ทั้งการใช้เป็นรถครอบครัวและรถสปอร์ตในคันเดียว มีทั้งรุ่นซีดาน 4 ประตู แฮชแบ็ก 3 ประตู และสเตชันเวกอน 5 ประตู ในช่วงแรกที่เปิดตัวนั้น Lancer โฉมนี้นับเป็นรถที่มีเครื่องยนต์และรูปแบบให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่ 1,300 ซีซี 1,500 ซีซี และรุ่นสูงสุด และเป็นตัวแรงในสมัยนั้นอีกคันก็คือ รุ่น 1,600 ซีซี ติดเทอร์โบ ใช้ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง แบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ โดยความสนใจของเจ้ารถรุ่นนี้ ก่อนที่จะมาเป็นแท็กซี่ให้บริการนั้น เนื่องมาจากในปี 2531 ทางมิตซูบิชิได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในวงการยานยนต์ ณ ตอนนั้นด้วยการส่งออก Mitsubishi Lancer Champ จำนวน 420 คัน เข้าไปจำหน่ายในประเทศแคนาดา นับว่าเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายแรกของไทยที่ส่งออกรถยนต์ไปจำหน่ายยังต่างประเทศ มีแผนจะดันยอดขายและเริ่มนำไปทำรถแท็กซี่ โดยนำเครื่องเบนซิน 1.3 ลิตร ไปขยายกระบอกสูบเป็น 1.5 ลิตรกว่าๆ เพื่อให้นำไปทำเป็นแท็กซี่นั่นเอง นักวิเคราะห์สมัยนั้นชอบมองว่ายอดขายของมิตซูในปี 1992 ถึง 1993 ที่เติบโตขึ้นนั้น มันมาจากการที่ได้แท็กซี่ช่วยไว้ 7. ยอดฮิตของแท็กซี่ในบ้านเราก็คือ Toyota Corolla Altis CNG Limo รถยนต์ยอดนิยมตลอดกาลของพี่ๆชาวแท็กซี่ ไม่ว่าจะออกมาสักกี่โฉม ก็ยังมีทำแท็กซี่วิ่งกันเต็มถนน สำหรับ Corolla Altis ขึ้นชื่อในเรื่องความทนทาน อะไหล่หาง่าย แอร์เย็นเจี๊ยบ ดูแลรักษาง่าย เรียกได้ว่าไม่ว่าจะอู่เล็กอู่ใหญ่ ก็สามารถซ่อมแซมรถรุ่นนี้ได้กันทั่วหน้า ในรุ่นปัจจุบันที่นิยมนำมาทำแท็กซี่ เริ่มตั้งแต่รุ่นพื้นฐานอย่าง 1.6 CNG 1.6J 1.6E เป็นต้น เป็นรถที่ครบเครื่องทั้งรูปลักษณ์โฉบเฉี่ยว ความแรง ความทนทาน และอะไหล่ที่หาง่าย และราคาไม่สูงเกินไป ไม่แปลกใจเลยที่เป็นรถยนต์ยอดนิยมของพี่ๆแท็กซี่นะคะ 8. Toyota Fortuner Mitsubishi Pajero Sport จัดให้อยู่ในโหมดเดียวกันได้เลยสำหรับรถยนต์ขนาด 7 ที่นั่งทั้งสองคันนี้ ซึ่งราคาค่าตัวของพวกมันก็ไม่ใช่จะถูกๆ ทำไมถึงได้ถูกเอามาทำเป็นแท็กซี่ให้บริการกันน่ะหรอ ก็เพราะด้วยความที่เป็นรถยนต์สายลุย วิ่งได้ทุกสภาพถนน บรรจุผู้โดยสารและสัมภาระเยอะๆได้อย่างสบาย มันจึงถูกเน้นไปให้บริการกับผู้โดยสารตามสนามบิน และโรงแรมเสียมากกว่า แต่เวลาท่านใดเห็นมันเปิดป้ายว่าง ก็สามารถโบกใช้บริการกันได้นะ ถ้าคุณพี่แท็กซี่ไม่บอกว่าจะไปเติมแก๊ส เราๆท่านๆก็สามารถใช้บริการกันได้สบาย 9. Toyota Prius เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์สุดหรูกันเลยทีเดียว ที่ถูกนำมาให้บริการเป็นแท็กซี่ รับส่งผู้โดยสารสำหรับรถยนต์ไฮบริดอย่าง Toyota Prius เป็นรถแท็กซี่แนวรักโลกของบริษัทออไทยแท็กซี่จำกัด ทำออกมา 500 คัน ลงทุนกว่า 700 ล้านบาท เพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการแท็กซี่ไทย โดย Prius ที่นำมาทำแท็กซี่จะไม่มีการดัดแปลงหรือติดถังแก๊สแทนระบบเชื้อเพลิงแบบหลายเจ้าที่ทำ แต่จะมีการติดตั้งกล้อง CCTV ในรถ ติดตั้งระบบ GPS Tracking และระบบติดตามควบคุมรถหรือกล่องดำ ไม่ว่าจะขับรถเร็วเกินกำหนด ขับกระชาก หรือเหยียบเบรก แม้แต่การทำผิดระเบียบ ด้วยการรับผู้โดยสารแล้วไม่กดมิเตอร์ ทางศูนย์จะทราบได้ทันที สามารถเรียกผ่านแอปพลิเคชัน หรือ call center 1624 ได้ และจ่ายค่าบริการได้ทั้งเงินสด บัตรเครดิต เดบิต หรือบัตรเติมเงิน และออกใบเสร็จรับเงินได้ ทำให้เราๆท่านๆที่ใช้บริการแท็กซี่ ได้มีบริการที่ดีขึ้น มีรถที่ดีขึ้นสำหรับการเดินทางในแต่ละครั้งของเรา พูดก็พูดเถอะ แทบไม่เคยจะคิดเลยว่ารถแบบ Prius มันจะมีเป็นแท็กซี่ แถมช่องทางการชำระเงินยังมีมากมายหลายทางด้วย เจ๋งเลยเนาะ 10. Geely Asia Cab รุ่น AS4 อันดับ 10 ที่เรานำเสนอในครั้งนี้ ถือว่ามันเป็นรถที่ถูกผลิตโดยตั้งใจ เพื่อที่จะให้มันเป็นรถแท็กซี่ ให้บริการแบบจริงๆจังๆเลยแหละ ไม่ใช่นำรถยนต์ทั่วไปมาทำในคอนเซปต์ทางเลือกใหม่ กับรถแท็กซี่สาธารณะแบบครบวงจร Cab แท็กซี่ VIP สไตล์ลอนดอน โดยมีลอนดอนแท็กซี่รุ่น TX4 ที่เป็นโมเดลต้นแบบ เจ้า AH4 นี้มีรูปทรงคลาสสิก และเปี่ยมด้วยนวัตกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ ห้องโดยสารกว้างขวางขนาด 5 ที่นั่ง แผงกั้นระหว่างคนขับและห้องโดยสาร พร้อมระบบสื่อสารอินเตอร์คอม เสริมราวจับสำหรับผู้สูงอายุ และทางลาดสำหรับรถเข็น ปุ่ม SOS ในกรณีฉุกเฉิน รวมถึงตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ด้วยจุดชาร์จ USB และ Wi-Fi ตลอดการเดินทาง ถือได้ว่ามันเป็นการบริการรถแท็กซี่ระดับพรีเมียมเลยก็ว่าได้ เราไม่สามารถโบกเรียกได้ตามริมทางเหมือนรถแท็กซี่ทั่วไป ซึ่งในอนาคตก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเปลี่ยนให้บริการแบบโบก หรือเรียกจากแอปมือถือนะคะ ที่สำคัญแท็กซี่คันนี้ไม่รับเงินสดนะคะ ณ ตอนนี้เราคงพอเห็นรถแท็กซี่แบบลอนดอนสไตล์วิ่งให้บริการกันมาบ้างแล้ว ด้วยรูปทรงที่คลาสสิกโดนใจมองเห็นแล้ว Kingsman โผล่เข้ามาในหัวในทันทีก็นับว่าเป็นทางเลือกใหม่และฉีกภาพลักษณ์ของคนใช้บริการแบบเราๆท่านๆไปมากเลยทีเดียว ถือว่าวงการรถแท็กซี่บ้านเราก็มีการพัฒนาที่เปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีและสังคมสมัยใหม่นั่นแหละ ซึ่งยังมีรถอีกหลากหลายยี่ห้อหลายๆรุ่นมากมาย ที่ถูกนำมาใช้ให้บริการในรูปแบบของรถแท็กซี่ ซึ่งรถที่เรายกมาก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น หากท่านใดเคยเห็นหรือใช้บริการรถรุ่นใดมาบ้างแล้ว ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราและเพื่อนๆคนอื่นๆให้ทราบกันได้นะคะ ก่อนไปฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านจะไม่พลาดคลิปเกี่ยวกับรถที่เราจะนำมาฝากกันต่อไปนะคะ ขอบคุณและกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ